สวัสดีค่ะ จันทร์สดใส จันทร์สดชื่น จันทร์อยู่ที่ไหนก็ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆ พบแต่คนใจดี พบแต่สิ่งที่ทำให้คุณยิ้มได้อบอุ่นในหัวใจนะคะ เริ่มต้นวันนี้ด้วยพลังงานข้อความถึงคุณในวันนี้ เมื่อคุณรู้สึกผ่อนคลายสบายใจเช้าๆ เริ่มต้นด้วยพลังของความหวังที่สดใหม่ วันนี้มีข้อความใดอยากจะส่งถึงคุณคะ ข้อความใดที่อยากจะส่งถึงคุณในวันนี้ เมื่อหัวใจของคุณผ่อนคลายวางใจและเชื่อมั่นว่าคุณเป็นผู้ที่คู่ควรกับสิ่งที่ดีๆ ข้อความใดอยากจะส่งถึงคุณในวันนี้คะ เรื่องราวดีๆใดคะ Beauty ความสวยงามให้วันนี้เป็นอีกหนึ่งวัน พระอาทิตย์ดวงใหม่ ได้ส่องแสงส่งความสวยงามและความงดงาม ส่องเข้าถึงหัวใจของคุณ ขอให้รู้ว่าคุณเป็นพลังงานที่สวยงาม คุณคู่ควรกับความสุข พื้นที่ที่ปลอดภัยสบายใจ พื้นที่ที่ได้เป็นตัวคุณเองจริงๆ คุณคู่ควรกับความสวยงาม หัวใจของคุณงดงาม สดชื่นแจ่มใส พร้อมแล้วกับเรื่องราวดีๆ นับจากนี้ไป ให้ดวงอาทิตย์ดวงใหม่ เป็นแสงนำทางและส่องให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความหวังและความเชื่อมั่น ว่าคุณคู่ควรกับชีวิตที่ดีนะคะ ความสุข ความรัก ความหวัง และกำลังใจ และคุณเป็นผู้ที่อ่อนโยนต่อหัวใจของตัวเองเสมอ พลังงานของคุณงดงาม อบอุ่น น่ารัก อยู่ใกล้ๆคุณแล้วก็รู้สึกสบายใจนะคะ พลังงานของคุณปล่อยโฟลว์ ปล่อยให้จักรวาลจัดสรร ใช่ คือส่องแสงดวงอาทิตย์ดวงใหม่ได้ส่องพลังงานของคุณให้คุณรู้ว่า นี่คือประตูแห่งความสุข นี่คือโอกาสใหม่ๆ นี่คือสิ่งที่คุณจะรู้ว่าคุณเกิดมาคู่ควรกับความสว่างไสว สิ่งที่สะท้อนอยู่ในชีวิตของคุณ สิ่งที่สะท้อนอยู่ในหัวใจของคุณ นั่นคือพลังงานที่คอยสนับสนุนและส่งแสงให้คุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับแสงสว่าง ความสดใส ความร่าเริง ยิ้มสดใสต้อนรับพลังงานในวันนี้นะคะ Beauty and Shine จงส่องแสง ความสวยงามและความงดงามในตัวคุณออกมา ออกมาทางแววตา ออกมาทางรอยยิ้ม ออกมาจากพลังงาน เมื่อคุณเดินไปที่ไหนขอให้รู้ว่า คุณจะนำพาแสงสว่างและนำพาความสุขไปยังที่ตรงนั้นเสมอนะคะ เชื่อมั่นในพลังงานของคุณนะคะ พลังของแสงสว่างความสวยงาม จงมั่นใจและเชื่อมั่น ว่าคุณคู่ควรกับความสุขและความสบายใจเสมอ ความสุขดึงดูดเรื่องราวดีๆ มาให้คุณนะคะ ผ่อนคลายสบายใจทำทุกสิ่งด้วยใจรักทำทุกสิ่งด้วยความวางใจ เชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถพาตัวเอง ให้ไปพบกับความสวยงามและไปพบความสบายใจเสมอนะคะ พลังงานของคุณ Beauty หัวใจที่ดีของคุณต้องได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ สิ่งดีๆใดคะที่พี่ไพ่อยากจะส่งเรื่องราวความรักกำลังใจที่ดีถึงคุณ เมื่อคุณรู้ว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีๆเสมอ เรื่องราวดีๆใดคะที่จะส่งข้อความถึงคุณ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับคือ10เหรียญ โอกาสใหม่ พื้นที่ที่อบอุ่นและปลอดภัยคุณจะได้รับความสุขความมั่งคั่ง10เหรียญให้คุณ พื้นที่ที่เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจครอบครัวที่อบอุ่น คุณจะได้รับมรดกตกทอดจากคุณพ่อคุณแม่จากบรรพบุรุษ คุณจะได้รับมรดกที่เป็นที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทำให้คุณรู้สึกภูมิใจและเชื่อมั่นในพลังความรักที่คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวและคนที่รักคุณมีต่อคุณนะคะ10เหรียญคือความหนักแน่น ความเชื่อมั่น และความมั่งคั่ง ความร่ำรวยที่อยู่ในหัวใจของคุณ พลังงานของความรักความสวยงาม จะนำพาสิ่งดีๆ และเรื่องราวและความโชคดีมาให้คุณเสมอนะคะ คุณรอคอยสิ่งใด 10เหรียญนี่คือพลังงานของคุณ ในการเริ่มต้นวันนี้นะคะ เริ่มต้น 10เหรียญและจากนี้ไปคุณจะพบสิ่งใดอีกคะ พลังของความสวยงาม ความสบายใจ และความวางใจจะนำพาให้คุณได้พบกับความมหัศจรรย์ ทุกสิ่งทุกอย่างจะส่งมาให้คุณอย่างรวดเร็ว 8ไม้คือความเชื่อมั่น ขอให้เชื่อว่าสิ่งที่คู่ควรกับคุณจะเข้ามาในชีวิตของคุณในเวลาที่ใช่และเหมาะสม อย่าใจร้อน อย่าเร่งรัดต่อจักรวาล ทุกสิ่งทุกอย่างมีช่วงเวลาที่เหมาะสมเสมอ ให้พื้นที่ความสบายใจให้กับหัวใจของคุณ และขอให้รู้ว่าไม่ว่าภายนอกเขาจะต่อสู้แข่งแย่งและวุ่นวายกันแค่ไหน แต่พลังงานในหัวใจของคุณคือผู้ที่ ไม่สู้ และคุณเลิกเล่นเกม และออกมาเป็นผู้ดู ออกมาเป็นผู้สังเกตการณ์โลกวุ่นวาย แต่คุณยังคงพลังงานของความสุขและความเชื่อมั่นและกำลังใจที่ดีเสมอนะคะ โลกวุ่นวายแต่เราเป็นผู้สังเกตการณ์และนำพาตัวเองอยู่ในพลังงานของความวางใจ ว่าสิ่งดีๆ คู่ควรกับคุณเสมอนะคะเก้าถ้วยใช่ค่ะ คุณคู่ควรกับความสุข คู่ควรกับความรัก คุณทั้งสวยและหล่อ และใจดีและเต็มไปด้วยความสุข คุณสามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะนึกถึงสิ่งใด ทุกสิ่งล้วนนำความสุข ความสวยงาม และความสบายใจมาให้คุณเสมอนะคะ คุณเป็นพลังงานของความสุข คุณเป็นพื้นที่ที่อบอุ่น คุณเป็น safe zone ที่ปลอดภัยให้กับหัวใจของคุณเอง เรื่องราวดีๆใดอีกคะที่จะทำให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีๆ และความโชคดีจะเป็นของคุณ คุณคู่ควรกับความรักที่มั่นคง พระอาทิตย์ส่องแสงเช้าวันใหม่ คู่ควรกับพลังงานของความสุข ความสำเร็จ และความเชื่อมั่น King of Wands คือความพลังงานที่ภาคภูมิใจในตัวเอง คุณกำลังจะดึงดูดคู่ที่มีความมั่นคง ผู้ที่ประสบความสำเร็จ ผู้ที่สามารถฟันฝ่าอุปสรรคการงานทุกสิ่งทุกอย่าง และมองเห็นคุณค่าในตัวเอง คนที่รู้สึกภูมิใจ คนที่ศรัทธาต่อหัวใจของตัวเอง คุณกำลังจะดึงดูดพลังงานที่คล้ายคลึงกับคุณ มั่นใจว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีๆเสมอนะคะ คุณคู่ควรกับความสุข ความรัก ความสำเร็จ และความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ Nine of Wands ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่มีสิ่งใดที่คุณจะทำไม่ได้ คุณผู้มีความมุ่งมั่น และคุณมีพละกำลังกายกำลังใจที่ดี คุณสามารถที่จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่าง การงานที่วุ่นวาย เรื่องราวที่สับสนวุ่นวาย คุณเอาอยู่ในทุกเรื่องนะคะ ความสุข ความรัก กำลังใจที่ดีเป็นของคุณ พลังงานในวันนี้ส่ง 10 เหรียญให้คุณ มั่งคั่ง ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ และดึงดูดคู่ที่ดี ดึงดูดคนที่รักคุณอย่างที่คุณปรารถนา และสิ่งที่ตรงกับหัวใจของคุณนะคะ สุขสมหวัง มั่งคั่ง ร่ำรวย Lucky in Love และ Lucky in Game ในทุกๆด้านนะคะ พลังงานนี้ส่งให้คุณ มีความสุขมากๆนะคะ ยิ้มสดใสต้อนรับคุณคู่ควรกับชีวิตที่ดีเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ